สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่หัวข้อชื่อว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเงียบหายไปนะคะ เขาจะทำอะไรไหมนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะว่าไพ่ของบีนะ จะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างนะคะ บางส่วนบางช่วงบางตอนนะคะ อ่า ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ บีอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไพ่ออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามอะค่ะ บีอ่านตามสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำใจสบายๆนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ แล้วก็รับฟังในสิ่งที่ไพ่นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ โอเค แล้วที่สำคัญนะคะ ก็เป็นการทำนายครั้งแรกนะคะ ของไพ่สำรับนี้นะ อ่า ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันจะเป็นอย่างไรก็ตามนะ มันสลับกันได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขานะ สามารถสลับกันได้นะคะ เรื่องราวตรง ราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ถ้าคุณอยากได้รับพลังงานดีๆ ก็รับกลับไปแบบไม่มีเงื่อนไขได้เลยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ มาดูซิว่านะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ พลังงานหลักประจำตัวของคุณนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ พลังงานหลักประจำตัวของคุณ สิบไม้ คุณเหนื่อยมามากแล้วเนาะ กับความสัมพันธ์นี้น่ะ หกดาบ แล้วก็หนึ่งถ้วย ที่จริงแล้วอะค่ะ คุณเองอะนะ ยังไงก็ยังมีความรู้สึกนะคะ อยากที่จะให้ทุกอย่างมันเป็นความสุขคุณอยากได้ความสบายใจกลับมา คุณอยากได้ความรักกลับมา คุณอยากให้ทุกอย่างนะคะ มันดี เพราะบีมองว่าพลังงานของคุณนะ เข้ากับหัวข้อของเราในวันนี้มากๆเลยนะคะ ว่า เออ ในตอนนี้นะคะ คุณนะอยากที่จะเงียบ อยากที่จะนิ่ง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆนะคะ กับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะ แล้วบางคนนะคะก็ อาจจะกำลังเดินทางก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางคนก็กำลังวางแผน เพราะมีความรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยนะคะที่เป็นอยู่น่ะมันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ มันมีปัญหาต่างๆมากมายเข้ามานะคะ ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนก็ตามคุณก็ยังมีความรู้สึกว่า คุณไม่สามารถที่จะผ่านมันไปได้เลยอะนะคะ ทำไปแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีใครนะคะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำเหมือนกับว่าทุกอย่างค่ะทำไปก็สูญเปล่าไปหมดนะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะคะ คุณก็อยากที่จะเททุกอย่างเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากจะละทิ้งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผ่านมา ถึงแม้ว่าจะยังมีความรู้สึกอยู่ในใจมากมายก็ตามว่าไม่อยากที่จะเสียไปนะคะ แต่ก็ตัวเองอะ มันทำมาแบบ ถึงที่สุดแล้วอะค่ะนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วด้วยนะคะ แต่มันก็ยังไม่สำเร็จสักที คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ควรที่จะพอได้แล้วนะคะ ควรที่จะ หาความสุขให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ ควรที่จะทำให้ตัวเองอะค่ะกลับมาสดใสเหมือนเดิมได้แล้วอะไรแบบนี้นะ พลังงานของคุณอะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะเราไปดูซิว่าพลังงานฝั่งของเขานะคะเป็นแบบไหน เจ็ดดาบนะ หกถ้วยนะคะ อืม พลังงานฝั่งของเขาเนาะก็บ่งบอกถึง เขาเป็นคนที่ไม่จริงจัง นะคะ เอ่อ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกนะคะ เป็นคนที่ อยากทำอันนั้น อยากทำอันนี้ อยากทำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย แต่ก็ยังไม่เลือกที่จะทำสักอย่าง บีก็เลยมองว่าเขาเองเป็นคนที่มีใจที่โลเลนะคะ แล้วก็ในตอนนี้รู้สึกว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แล้วเขาเองก็กำลังที่จะเลือกอะ แต่ว่ามันก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ รู้สึกแบบเหมือนกับว่ารักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้นะ อ่ะ งานสองงานเข้ามานะคะ หรืองานสามงานเข้ามาก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะทำทุกงานเลยนะคะ แล้วก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกก็ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้สักทีนะคะ แล้วเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ทำตัวเหมือนกับมีความลับอยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่าเจ็ดดาบอะค่ะ ขึ้นมาใบแรกเลยอะนะ มันเหมือนกับว่าเขาเองนะคะ เออเป็นคนที่บางครั้งก็ดูเหมือนมีความลึกลับซับซ้อนนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บรายละเอียดเก่ง อ่ะ บีต้องบอกว่าเขาเป็นคนเก็บรายละเอียดเก่งนะ เป็นคนที่แบบว่า ถ้าเขาต้องการอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะรู้อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะพยายามทำให้ตัวเองน่ะ สำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการ หรือว่าสำเร็จในสิ่งที่เขาอยากจะเรียนรู้นะคะ เขาก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่านะ ส่วนหนึ่งเลยอะที่มองที่บีมองเห็นแล้วมันไม่ค่อยโอเคก็คือการที่เขาอะไม่ชอบที่จะเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าไม่ชอบเปิดเผยตัวตนให้กับคนอื่นได้รู้จักเขา นะคะ เหมือนกับ เหมือนกับว่าคุณอาจจะเห็นว่าเขา เฉยๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วอะค่ะ ในใจอะมันมีความรู้สึกต่างๆมากมายเต็มไปหมด แล้วมันอาจจะเป็นชนวนเหตุทำให้คุณน่ะอยากจะเดินออกมาจากเขาก็ได้เหมือนกัน บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เวลา มีความทรงจำกับเรื่องอะไรแล้วอะค่ะ มักที่จะไม่ค่อยลืมนะคะ ทั้งความสุข ความเศร้า ความเสียใจที่เคยผ่านมาในอดีตนะคะ เขาเป็นคนที่จำอะไรนะคะ ฝังใจนะ มักที่จะไม่ลืมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอะที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของเขา เหมือนกับว่าเขาเองก็ได้นำทุกอย่างกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งในณขณะนี้นะคะ ทั้งสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจนะ หรือว่าความสุขนะคะ ที่เคยอยู่ร่วมกันมาอะไรแบบนี้นะ อ่า ในตอนนี้เขาเองก็มีความนึกถึงแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าพลังงานของเขาในช่วงนี้นะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ บีว่าเขากำลังแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โดยที่ไม่ได้มีให้ใครได้รับรู้เลยอะนะคะ พลังงานของเขาเป็นแบบนี้นะ อ่า แล้วมาดูซิว่าความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีต่อเขาหรือความรู้สึกของของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะ เริ่มจากฝั่งของคุณนะคะ แต่การที่เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยบอกกับคุณนี่แหละเนาะ มันทำให้คุณก็เหนื่อยกับเขาใช่ไหม มันไม่มีความชัดเจนใช่ไหมคะ มันดูทำให้คุณรู้สึกระแวงใช่ไหม อ่ะ มาดูความรู้สึกของคุณนะ อืม เอาจริงๆแล้วอะ คุณเองอะค่ะ ก็ยังอยาก ยังอยากจะไปต่อกับเขานะ อืม เอาที่จริงแล้วอะนะคะ คุณเองก็ยังอยากที่จะไปต่อกับเขา คุณเองก็ยังอยากที่จะรอเขาอะนะคะ ยังอยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ ที่จริงแล้วนะคะ คุณอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุด นะ แต่ว่าตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อนะคะ มันยังไม่สามารถเป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้ได้ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นในตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเป็นอิสระไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ปล่อยให้เป็นอิสระจากกันไปก่อนนะคะ ให้มีช่องว่างนะ ให้มีระยะห่างนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะ เพราะคุณก็ที่จริงแล้วอะต่อให้รอนานแค่ไหนอะ บีว่าคุณรอเขาได้นะ อืม เหมือนคุณทั้งสองคนน่ะก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาระยะเวลาหนึ่งน่ะบีมองว่าเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ยังมองว่าเขาคนนี้ก็ยังคือคนที่คุณอยากจะเดินไปข้างหน้าด้วยจริงๆ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันไม่มีความชัดเจน ในตอนนี้รู้สึกว่าทำอะไรไปแล้ว มันไม่มีคุณค่าหรือมันไม่มีความหมายเนาะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ห่างกันก่อนก็แล้วกันนะคะ บีมองว่านี่แหละที่ทำให้คุณน่ะ ออกมาจากเขาอะนะพอดูแล้วนะคะ เขาก็เป็นคนแบบนี้ด้วยไง เขาก็เป็นคนที่ทำอะไรเราไม่ค่อยเปิดเผยน่ะ ทำอะไรเราก็ไม่ค่อยปรึกษาน่ะ มันเลยทำให้ตัวเขาเองดูเหมือนมีความลับตลอดเวลาน่ะ บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เราไปดูซิว่าความรู้สึกฝั่งของเขานะ ที่มีต่อคุณนะคะ เป็นอย่างไร อืม ความรู้สึกฝั่งเขาที่มีต่อคุณนะคะ ที่จริงแล้วเขาเองนะ ก็อยากที่จะให้ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะ มันถูกต้องนะคะ อยากจะให้ทุกอย่างมันสำเร็จ อยากจะให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ แต่นะเขาก็รู้สึกแหละค่ะว่าเขาทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาทำให้คุณผิดหวังนะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกอย่างอ่ะมันพังทลายนะคะ ต่อให้เขาอยากจะคว้าคุณเอาไว้แค่ไหนก็ตาม แต่มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ คุณน่ะ โบยบินออกไปจากเขาแล้วนะ เหมือนคุณน่ะเลือกแล้วอะค่ะนะ แล้วเขาก็คือเหมือนกับยอมรับนะคะ เขายอมรับนะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะคุณเองก็คือเต็มที่กับเขามากๆเนาะก่อนหน้านั้นน่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาเองก็อาจจะทำแต่ความเสียใจให้กับคุณ ทำความผิดหวังให้กับคุณนะคะ ไม่จริงจังในความสัมพันธ์นี้ แต่นะคะ บีต้องบอกเลยนะว่าถึงแม้ว่าตอนเนี้ย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ มันจะเป็นความเจ็บปวดเสียใจ มันจะเป็นความที่เขายอมรับนะคะ กับทุกอย่างที่คุณตัดสินใจไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเลย เขาเองก็ยังหวังลึกๆในใจเราก็อาจจะมีการขอพรด้วยนะคะ อาจจะมีการอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เขาเคารพนับถือนะว่าถ้าหากว่าเราเป็นคู่กันก็ขอให้เราได้กลับมา เขาก็ยังคิดแบบนี้อยู่นะ เพราะบีมองว่าเขาเอื้อมมือเหมือนกันนะคะ เอื้อมมือเหมือนกันที่จะคว้าคุณเอาไว้นะคะ แต่คุณก็เลือกแล้วอะนะ เลือกที่จะปล่อยเขาไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกในตอนนี้น่ะ มันก็เป็นอะไรที่ว่าตัวของเขาเองก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับ บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ อ่ะ เรามาดูซิว่าสถานการณ์อะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ หรือสถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะ แต่จากที่บีเห็นตรงนี้สถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วน่ะ ก็มีให้เห็นนี่แหละค่ะ แต่เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ดูซิว่าจะมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่านะ นอกจากการทำให้การเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ จนรู้สึกว่านะ มันเจ็บไปหมดแล้วอะนะคะ แล้วมันก็ อืม มันก็ฟื้นได้ยากแล้วอะไรแบบนี้นะ รู้สึกมันทุกข์ใจนะคะ ไม่มีความสุขมากๆเลยนะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรอีก อ๋อ มันเป็นความเครียดนะคะ การละเลยความรู้สึกกันจริงๆนะ สนใจกับทุกเรื่องค่ะ เรื่องการงานการเงินนะคะ บุคคลรอบข้างเพื่อนนะคะ อืม งานอดิเรกนะ อะไรก็ตามอะค่ะ ที่ไม่ใช่คุณอะเหมือนกับว่าเขาสนใจทุกอย่างเลยนะคะ เลยทำให้เกิดอาการเหงา อาการเศร้า อาการท้อใจนะคะ แล้วก็เกิดเป็นความเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับด้วยเนาะ อืม พอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้เข้านะคะ ถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวนะ อืม มันมีแต่ความกังวลในใจนะ มันไม่ได้มีความสุขเหมือนอย่างที่เคยเป็นมา เลยทำให้คุณเองก็เลือกที่จะเดินออกจากเขานะคะ บางคนน่ะบีว่าคุณออกจากเขาไปแล้วนะ แต่ว่าบางคนน่ะกำลังคิดนะคะ อืม กำลังคิด เพราะว่านะ จากสถานการณ์ที่บีเห็นตรงเนี้ย ก็ต้องบอกว่ามันอึดอัดค่ะ มันเหมือนกับเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดในใจมากๆ แล้วมันก็เหมือนกับว่าอธิบายออกไปนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดกับใครนะคะ แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่กล้าที่จะปรึกษาใครด้วย บีมองว่าเป็นแบบนี้นะ มันก็เลยเป็นความเหงาความเศร้า แล้วก็ทุกข์ใจอยู่คนเดียวอะนะคะ พอสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆเข้า คุณก็เริ่มรู้สึกว่า อืม ที่ผ่านมาเนี่ย มันเคยมีความรักให้กันบ้างไหม ที่ผ่านมาเนี่ย มันเคย มันเคยเป็นความสุขของกันและกันจริงๆหรือเปล่านะคะ บีว่ามันมีความรู้สึกประมาณนี้เกิดขึ้นนี่แหละ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ย คุณเองอ่ะก็ ยังรักเขาอยู่อะค่ะ แล้วก็ยังไม่ต้องการที่จะเสียเขาไป แต่คุณมีความรู้สึกว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรดีขึ้น ในเมื่อทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นะคะ เราจะอยู่ต่อไปทำไมก็ ออกมาก่อนดีกว่า หายไปก่อนดีกว่า รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ใจใจมันเจ็บจน จนมันไม่มีที่จะเจ็บแล้วอะค่ะ บีมองว่ามันเป็นความรู้สึกประมาณนี้เลยนะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ เราก็ตัดสินใจแบบแน่วแน่มากๆเลยนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ในการที่คุณน่ะจะเดินออกจากเขานะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่านะคะ หัวข้อของเรา ถ้าคุณนะคะ เงียบหายไป เขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำอะไรไหม แต่บีว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์น่ะ อืม มันค่อนข้างเครียดจริงๆล่ะค่ะ อาจจะมีเรื่องเข้ามาทุกวันทุกวันก็ได้นะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วมันก็สะสมสะสมในความรู้สึกไปเรื่อยๆอะนะคะ เขาจะทำอะไรไหม อืม เขาจะยังไม่ทำอะไรนะคะ ถ้าคุณเงียบหายไปนะคะ เขาก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไปก่อน เพราะเหมือนกับว่าเขาเองก็คิด คิดไม่ออกอะนะว่า เอ่อ จะทำยังไงดีนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ จะรั้งคุณยังไงล่ะ มันก็เหมือนกับความรู้สึกของเขาตอนนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เราเปิดกันไปก่อนหน้านี้แล้วอะว่า เอ่อ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ ก็ทำได้แค่มองแล้วก็ปล่อยให้คุณนะคะ หลุดมือเขาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยที่เปิดขึ้นมาเป็นส่วนของคำตอบอะ คำตอบก็ยังเหมือนกับความรู้สึกเลยนะคะ ว่าก็คงทำอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแค่ปล่อยทุกอย่างไปแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็เรียกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ ต่อให้เขาจะยังไม่ทำอะไรในตอนนี้นะคะ แต่เขาเสียใจนะ อืม บีต้องบอกว่าเขาเสียใจนะ กับการที่คุณเงียบหายไป ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ทำอะไร เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้จริงๆ เขาประคับประคองอะไรไม่ได้นะคะ เขาตัดสินใจไม่ได้นะ เขาคิดไม่ออกเลยว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ ปะติดปะต่อเรื่องไม่ได้เลยนะ จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเอายังไงดี เพราะฉะนั้นแล้วบีก็มองว่าเขาจะยังไม่ขยับทำอะไรในทันทีค่ะ เขาจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีความเสียอกเสียใจนะคะ ในใจของเขาเนี่ย พอสมควรมากๆเลยนะ เพราะมันเป็นสิบดาบนะคะ พอหลังจากที่คุณนะคะ เงียบหายไปแล้วนะ อ่ะ เขาเจ็บปวดเสียใจแล้วนะคะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้กับเหตุการณ์ที่มันได้จบกันไปในความสัมพันธ์เนาะ เขาก็จะเริ่มนะคะ มีความรู้สึกคิดได้นะ บีบอกว่าเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มอีกสักหน่อยนะคะว่า อ่ะ เขาจะทำยังไงนะ แต่บีว่านะ ก่อนอื่นเลยอะค่ะ แน่ๆเลยคือนิ่ง เขาต้องนิ่งก่อนละค่ะ ยังทำอะไรไม่ได้หรอก ยอมรับกับการตัดสินใจของคุณนะคะ อืม เพราะว่าเขาทำให้คุณเสียใจแบบซ้ำๆอะ แล้วบีก็เลยมองว่าก็นิ่งนี่แหละ แล้วก็รอคอยโอกาส รอคอยอย่างมีความหวัง จริงๆค่ะ เพราะเขายังเชื่อว่าคุณน่ะ ยังรักเขา เขายังเชื่อว่าไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ คุณจะต้องกลับมาหาเขา อืม ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณยังคอยเขาแล้วก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขา บีมองว่า หลังจากที่เขาคิดได้แล้วนะคะ เขาถึงจะขยับ แต่ตอนที่คุณเงียบหายไปนะ บีต้องบอกเลยว่าเขาก็นิ่งเหมือนกัน นิ่งนี่คือเสียใจนะในใจอะค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรนะ เสียใจค่ะ แล้วก็ทำได้เพียงแค่รอคอยโอกาส รอคอยเวลานะคะ ว่าเมื่อไหร่ คุณจะกลับมาหาเขา หรือเมื่อไหร่จะถึงวันที่เหมาะสมที่เขาจะขยับในความสัมพันธ์นี้ แต่ที่แน่ๆเลยนะไม่เร็วแน่นอนค่ะ พอไพ่ขึ้นมามันเป็นไพ่นิ่ง เป็นไพ่รอ เป็นไพ่หยุด เป็นไพ่พัก เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่า ก็ยังรักอยู่อะนะคะ ในใจมันมันยังรู้สึกดีมากมายเลยนะ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าควรทำยังไงจริงๆนะคะ ดูแล้วเขาก็นิ่งอะ จริงๆนะ แต่ก็ นิ่งก็จริงแต่ในใจมันรู้สึกค่ะ อ่ะ ดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะ โอ้ เขาเสียใจนะคะ แล้วก็เขาก็นิ่งมากๆเลยแหละ อืม ต้องผ่านเวลาไปสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งเนี่ย บีมองว่ามันระดับเดือนเลยนะ มันไม่ใช่เป็นจำนวนวันหรือเป็นจำนวนสัปดาห์นะ ของการเงียบของเขาหลังจากที่คุณหายไปจากเขาแล้วนะคะ บีว่ามันเป็นเดือนนั่นแหละกว่าเขาจะคิดได้แล้วก็ขยับในความสัมพันธ์น่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วนะ คนคนนี้เหมือนคนที่มีอีโก้ในตัวเองที่สูงอะ เวลาทำอะไรนะก็ไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่อะ ดื้อนะคะ แล้วก็ ความคิดอะของตัวเองนะเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ยังนึกอะนะคะว่าสิ่งที่เขาทำมันคือถูก ในตอนแรกเขาอาจจะคิดแบบนี้ แต่พอคิดไปคิดมานะคะ จากพลังงานหลักของเขาเนี่ยค่ะ คิดไปคิดมา ความทรงจำครั้งเก่าๆย้อนกลับมา ทั้งความสุขนะคะ ความทุกข์ หรือว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจย้อนกลับมาหาเขาให้เขาได้คิดถึง เขาก็จะรู้สึกละนะคะ มันจะเริ่มรู้สึกผิดหวังกับตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะ เขาเองนะคะ ทำแบบนั้นกับคุณได้ยังไง เขาละเลยความรู้สึกกับคุณแบบนั้นได้ยังไงแบบนี้ค่ะ เหมือนกับคุณเนี่ยให้เขาเนี่ยคะ หมดใจของคุณเลยอะนะ เพราะคุณมีหนึ่งถ้วยใช่ไหมอ่ะคุณให้เขาหมดใจเลย แต่ว่าตัวของเขาเองในวันนั้นน่ะ ก็ไม่ได้ให้คุณกลับมาแบบเต็มที่นะคะ เหมือนเขาเองก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะอ่าหรืออาจจะแบบว่าโลเลนะคะ ลังเลไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ในความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ พอดูแล้ว ก็เสียใจเยอะนะคะ หลังจากที่คุณเงียบไปอ่ะ เขาก็จะนิ่งเหมือนกัน แล้วก็น่าจะปล่อยเวลาผ่านไปเป็นเดือนเลยล่ะค่ะ กว่าที่เขาจะขยับทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เพราะการที่เขาจะขยับในความสัมพันธ์นี้น่ะ หรือการตามคุณกลับมาเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาคิดได้แล้วว่าเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้เขาถึงจะขยับ เพราะเหมือนกับว่าเขาก็มองเหมือนกันนะว่าการที่คุณ หายจากเขาไปเนี่ย คุณก็คง คุณก็คงแบบว่าหมดหวังกับเขาแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือคุณน่ะหมดใจกับเขาแล้ว คือครั้งแรกนะเขาก็คิดแบบนี้แหละ แต่อย่าลืมนะคะที่บีพูดไปก่อนหน้านั้นนะว่า ไม่ว่ายังไงเองไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาก็ยังมั่นใจว่าคุณยังรักเขา เขายังมั่นใจว่าคุณยังรอเขา เขายังมั่นใจว่าคุณจะให้โอกาสเขา อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขา คิดนะคะ หลังจากที่ทบทวนดีแล้ว แต่ตอนแรกเลยเนี่ย มันก็เหมือนกับชีวิตของคนที่หมดหวังนะคะ เขาจะมี เขาจะเจอความรู้สึกแบบนี้นะว่าตอนแรกมันเหมือนกับหมดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคงจบสิ้นกันแล้วจริงๆ อืม แต่หลังจากที่เขาคิดได้แล้วเนี่ย เขาก็จะมีความหวังอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณ เพราะเขามองว่ามันยังมีโอกาสนะคะ บี้มองว่ามันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ดูแล้วมันไม่ง่ายนะคะ พอดูแล้วเขาดื้อนะเนี่ย อืม แล้วเหมือนกับเป็นมนุษย์หินเลยนะ บางทีก็คือแบบปากแข็งด้วยอะ รู้สึกอะไรก็ไม่พูด รู้สึกอะไรก็ไม่บอกแบบนี้ค่ะ ให้คุณก็คิดเองเออเองแบบไปต่างๆนานาใช่ไหมล่ะ จากการที่เขานิ่งเฉยน่ะ เพราะพี่มองว่าเขาแบบสนใจชีวิตของตัวเองอะมากเกินไปอะ เลยไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณเท่าที่ควรน่ะ เนาะ ทุกอย่างมันก็เลยแปรเปลี่ยนไปหมดเลยอะนะคะ อ่า แล้วมาดูซิว่าข้อความนะคะจากเขาถึงคุณนะ เขาจะบอกอะไรกับคุณนะคะจะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งนะคะ ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ไม่อยากเรียกร้องอะไรมากไปกว่านี้ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มอย่างไร เชื่อว่าทุกอย่างจะลงเอยอย่างดี รู้ไหมใจเราตรงกันนะ ฉันกลัวว่าจะเสียเธอไปจริงๆ เราจะไปต่อกันได้อย่างไรจะทำยังไงนะคะที่จะสามารถไปต่อกับคุณได้เนาะ เขาเองก็กังวลนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณเงียบหายไปจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่กังวลเลยนะคะ แต่เหมือนกับเขาเป็นคนใจแข็งนะ บีว่าเป็นแบบนี้นะ เป็นคนดื้อน่ะ ขอโอกาสให้เขาได้ไหมนะคะรักไม่รักไม่รู้ แต่รู้สึกดี อย่าทิ้งเขาไว้คนเดียว เมื่อขาดเธอฉันเข้าใจแล้วว่าได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าไปนะคะ อ่ะ อีกสองใบนะ ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของคุณ รักคุณมากอยากบอกให้คุณได้รู้นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวบีจะเปิดพี่นางฟ้าให้ เอ๊ะ เอาข้อความจากจักรวาลดีกว่าเนาะ ข้อความจากจักรวาลนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ อาจจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณก็ได้นะคะ มาดูซิว่านะ พี่นางฟ้านะคะ ข้อความจากจักรวาลนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะ จงรู้คุณค่าของตัวเองนะคะ จงทำให้ศรัทธาของคุณยิ่งใหญ่กว่าความกลัวให้ได้ การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระนะ จงเชื่อมั่นในช่วงเวลาที่เหมาะสม บาง บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพูดนะคะ คุณก็ไม่ต้องพูดออกไปนะ เก็บเอาไว้นะคะ อย่ารบกวนนะคะ บทเรียนอันแสนจะมีค่าเด็ดขาดนะ จัดการกับความกลัวของตัวเองให้ได้นะคะ อย่าตำหนิใครเลย ลองไปในเส้นทางที่คาดเดาไม่ได้ดูบ้างนะคะ ลองทำอะไรที่มันไม่เคยทำบ้างเนาะ เผื่อว่าคุณอาจจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณก็ได้นะคะ ใจเย็นๆก่อนนะ กับบางเรื่องนะคะ ก็ต้องรอนะ มันไม่ปลอดภัยนะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ คุณก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ปลอดภัยนะคะ มันอาจจะไม่เหมือนกับภายนอกที่คุณได้เห็นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ความผิดพลาดเปรียบเสมือนขั้นบันไดนะคะ อีกสองใบ คุณนะคะจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ คุณเชื่ออย่างไรคุณจะได้แบบนั้นนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อ่า เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นธาตุอะ มาครบทั้งสี่ธาตุนะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ มาครบค่ะ ส่วนราศี ราศีอะค่ะ มีแค่ราศีพิจิก ราศีกุม สองราศีนะ เดี๋ยวบีเช็คก่อนนะ แต่บีว่ามีแค่สอง อืม จริงๆค่ะ มีแค่สองราศีเท่านั้นนะคะ ราศีกุมกับราศีพิจิกนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ บีก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ